อันนี้ก็เป็น เครื่องแจ้งเตือนอุณหภูมิและความชื้นผ่านไลน์นะครับ เป็นจอแสดงผลภาษาไทยนะครับ ก็จะอ่านค่าอุณหภูมิขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะแสดงผลเป็นความชื้นกับอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวสมมุติ จะกดเพื่อไปแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ นี่ครับ สมมุติถ้าค่าความชื้นกับอุณหภูมิ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ สมมุติตอนนี้มันเป็นอุณหภูมิเป็นยี่สิบเก้าความชื้นเป็นห้าสิบแปดอยู่ จากที่แจ้งเตือนไปแล้วไหมก็ยี่สิบเก้า ห้าสิบแปด ถ้าสมมุติกดให้แจ้งเตือนนะครับมันก็จะไม่แจ้งมันก็จะไม่เข้าไป ทำแล้วนะครับ นะครับมันก็จะไม่เข้าไปทำแล้ว แต่อันนี้เป็นห้าสิบเจ็ดนะครับดูนะครับความชื้นเปลี่ยนแปลงนะครับ จะเข้าจะแจ้งเตือนนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือความชื้นหรืออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมปุ๊บ จะมีการแจ้งเตือนเข้าไลน์ทันทีนะครับ แล้วก็ค่าก็ต้องมากกว่าที่ตั้งค่าไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าค่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ สมมติตอนนี้ยี่สิบเก้า ห้าเจ็ดมันแจ้งเตือนไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันค่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นะครับโปรแกรมก็จะไม่เข้านะครับ มันจะมีการเช็คอยู่ครับอันนี้คือมันเข้าไปแล้ว นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่เข้านะ